จังหวัดกาญจนบุรีจัดเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสมมาตรคำถนอมวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ของการจัดกิจกรรมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกิจกรรมจังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงจัดกิจกรรมจัดเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนเพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นำหลักคำสอนทางศาสนาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติและส่งเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนให้มั่นคงโดยกิจกรรมประธานในพิธีถวายสักการะพระเทพปริยติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามและถวายธูปเทียนแพสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากนั้นประธานในพิธีกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาธรรมแสดงธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกเทศกันมหาพลหลังจากนั้นประธานในพิธีถวายเครื่องกัณฑ์เทศและกราบลาพระรัตนตรัยถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นอันเสร็จพิธี
บุตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ความเป็นเอกถึงสามเอกด้วยกัน พิเศษที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสตร์ วอที่สามจึงตามมา ทำทีมหาชาติเวสสันดรชาดกนะ ค นไม่ตกเนี่ยใบยังเขียวเชียว งดงาม จันโทปนรโสยะถา มันนี้
ท่านจับตรงระวางลูก ท่านจับแล้วก็วาง